มาอีกแล้วจ้ายายๆทุกคน วันนี้ยายๆจะมานึ่ง กล้วยตาก นึ่งกล้วยตากเนาะเพราะว่ากล้วยตากของยายๆก็ตากได้ที่แล้วเนาะทุกคนเนี่ยยายๆก็จะมาทำการนึ่งฆ่าเชื้อเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดแล้วนะทุกคนยายๆตั้งหม้อไว้แล้วเนาะ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะมาใส่กล้วยตากลงไปเลยทุกคน แต่ยายๆจะนึ่งเที่ยวเดียวหมดหรือว่ายังไง <laughs> เพราะว่ามัน เดี๋ยวเรานึ่งสองรอบก็ได้เนาะ นึ่งสองรอบ เนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนึ่งเสร็จแล้วนะทุกคน ยายๆก็จะใช้ เวลาประมาณ15นาทีเนาะ15หรือ20นาทีเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ครบเวลา20นาทีแล้วทุกคนเรามาดูกันนี่ กล้วยยายๆก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาเทใส่ถาดกันเนาะทุกคนเนาะมาเทใส่ถาดกัน แล้วก็เราก็จะเอาที่เหลืออบ แบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม แล้วเราก็เอาอันนี้ ที่เหลืออยู่ลงไปอบเลยอบให้หมดเนาะทุกคนเนาะ นี่ นึ่งไม่ใช่ <laughs> มันเป็นการนึ่งไม่ได้การอบเนาะโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนเวลามันเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเย็นแล้วยายๆก็จะเอามาให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวเราก็เกลี่ยๆให้มันแบบมันจะได้คลายความร้อนได้เร็วๆเนาะทุกคนเนาะเนี่ย เกลี่ยให้มันแผ่ๆออก <laughs> โอเคเดี๋ยวเวลาเย็นแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหน นี่จ้าทุกคนหลังจากที่ยายๆนึ่งกล้วยแล้วเนาะ นึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะทุกคนกล้วยของยายๆก็เย็นแล้วนี่เห็นไหมมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมฉ่ำๆเลยทุกคนน่ากินมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวยายๆก็จะเก็บลงกล่องเนาะเก็บลงกล่องแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเก็บลงกล่องนะทุกคนนี่เห็นไหม ลงกล่องแบบนี้เนาะ อันนี้มือยายๆก็ใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเราทำกินเองเนาะ <laughs> และอีกอย่างยายๆก็ล้างมือสะอาดแล้วนะทุกคนเนาะ สะอาดแล้วไม่ต้องกลัวเชื้อโรค <laughs> เดี๋ยวยายจะเก็บให้เต็มเนาะเก็บให้หมดเนาะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วจ้าเก็บใส่กล่องไว้ทุกคนเห็นไหมก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นวิธีการถนอมอาหารที่เราจะเก็บไว้ได้กินนานๆเนาะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้เวลาเรานึกอยากกินเราก็หยิบออกมากินวันละ2ชิ้น3ชิ้นแล้วแต่เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นกล้วยตากที่ยายๆชอบทำมากที่สุดเนาะเพราะว่ากล้วยต้นของยายๆเองเนาะทุกคนเนาะเนี่ย น่ากินมากเลยกล้วยฉ่ำๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของยายๆนะขอบคุณมากเลยนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายๆด้วยนะเพื่อที่ยายๆจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า